สวัสดีทุกคน มินาซังคอนนิจิวะ วันนี้นะคะเป็นวันที่เราย้ายมาอยู่ที่ใหม่ได้เกือบจะสองเดือนละ แล้วก็ช่วงที่เรากำลังจะย้ายบ้านอะเราต้องเก็บของทุกอย่างใส่ในกล่องใช่ไหม แล้วก็เราก็ลืมไปเลยว่างานอดิเรกที่เราทำจนมาถึงตอนนี้ก็คือถ่ายกล้องฟิล์ม เราเอาพวกฟิล์มอะไรพวกเนี้ยตอนไปล้างอะ่ะ เราจะให้เขาเอาใส่ซีดีไว้ แล้วบางทีอ่ะจนมาถึงตอนเนี้ยเราก็ลืมไปว่าเราถ่ายอะไรไปบ้าง วันนี้ว่างๆก็เลยคิดว่าโอเคเราจะมาทบทวนความทรงจำด้วยการเปิดรูปในซีดีต่างๆเนี่ยไปพร้อมๆกันเนาะ อันนี้ก็ที่เราค้นออกมานะ ก็จะมีรูปที่อัดก็คือเหมือนตอนช่วงแรกๆ ตอนที่เราเริ่มเล่นกล้องฟิล์มอ่ะ เราไม่รู้ว่าเออแบบอัดออกมาเป็นรูปมันถูกกว่ามันแพงกว่าราคามันอารมณ์ประมาณแบบจะแพงกว่าไหมแล้วแต่ที่เนาะแล้วก็ก็จะเห็นได้ว่าเราอ่ะจะมีแบบพวกอะไรแบบเนี้ย ซึ่งก็เขียนเมื่อกี้เราไปเขียนตัวเลขมาเนาะ แล้วก็เนี่ยก็คือเป็นซองสีเขียวๆเนี่ยเป็นร้านที่เราอัดบ่อยที่สุด เพราะว่าเท่าที่อัดมาร้านสีเขียวเนี้ยชื่อร้านสกิยาม่ามันก็จะมีวิธีการที่ เหมือนอ่ะใส่ อะไรนะ ก็คือเอาข้อมูลอ่ะก็คือเอาฟิล์มไปล้างเนาะแล้วก็เอาข้อมูลใส่ซีดีแล้วให้เราไป อ่าใช้ ซี ดี reader ดูรูปเอา ซึ่งวิธีนี้จะถูกที่สุดนะคะ ทั้งหมด สิบสอง แผ่นที่เราเอาข้อมูลใส่ซีดีไว้ แต่ว่ามันก็จะมีที่แบบไม่มีไม่มีซีดีประมาณ อ่าหก หก หกม้วน อันเนี้ยก็คือเป็นช่วงนั้นมีเงินไงก็ไม่ได้รีบใส่ซีดีแล้วก็เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนก็ให้เขาส่งมาทางเมลให้เลยอะไรเงี้ยก็เลยจะไม่ได้ซีดีนะคะ ในซองก็จะมี มีรูปตัวอย่างอันนี้ซึ่งเราจะไม่ดูนะคะ เพราะว่าเราอยากไปดูไปไล่ดูในคอมด้วยตาตัวเองนี่ก็คือทุกซองที่ไปล้างมาเนี่ยก็จะมีในกะไว้ ซึ่งในกะเนี่ยมันเอาไปล้างรูปได้ทีหลังด้วยนะ ก็จะมีอันนี้ที่ข้างในข้างในที่เราล้างออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะ อันนี้ใช้ใช้กล้องใช้แล้วทิ้งถ่ายตอนอยู่มปลาย อันนี้ตอนที่ย้ายเข้ามหาลัยใหม่ๆ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอย่างอื่นนะ อันนี้เป็นของเพื่อนเราเอเป็นนิทรรศการที่เพื่อนเราเป็นคน จัดขึ้น แล้วก็เขาก็จะแจกเป็นโปสการ์ดมาเชิญไปอะไรอย่างนี้ แล้วก็เป็นเพื่อนเช็คนะคะ เพื่อนจากประเทศเช็ค แล้วก็ตอนนี้ก็ยังติดต่อกันอยู่ เขาก็จะเป็นอันนี้ คือเขามาแลกเปลี่ยนหนึ่งปี แล้วเขาก็อยู่คณะแบบคณะศิลปะเนาะ แล้วเขาก็เลยแบบต้องทำนิทรรศการเหมือนเป็นตัวจบของเขาอะไรเงี้ย ก็เลยชวนเราไปนี่ถ้าใส่เอาข้อมูลใส่ซีดีจะประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เยน แต่ว่าถ้าส่งเป็นผ่านทางเมลก็คือจะไม่ได้ซีดี ส่งผ่านทางเมลก็พันสองเหมือนกัน ก็คือเนี่ยพันสองหมดเลย ซึ่งมันแพง เราก็เลยใส่ซีดีมาแล้วก็ พรุ่งนี้นะคะ ก็รอติดตามกันต่อไปว่า ภารกิจที่ไม่เชิงภารกิจสิเป็นการแบบเขาเรียกอะไรอะ looking back หรอ แบบ looking back แบบในความทรงจำของเราโดยการที่เราจะไปดูพร้อมๆกันอยากรู้ react ตัวเองเหมือนกันเพราะว่าบางรูปก็คือแบบถ่ายแล้วลืมไปแล้วด้วยซ้ำอะลืมพูดไปว่าเราอะเขียนเป็นตัวเลขไว้เพราะว่าตอนแรกอะมันจะมาแบบซีดีเปล่าไม่มีอะไรเลยแล้วบางทีเราก็ลืมว่าแบบเฮ้ยซีดีในนี้มันมีรูปอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เขียนแค่เขียนแค่ตัวเลขไว้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าไปใช้คอมมหาลัยดูรูปแล้วก็จะใช้ marker เขียนอีกทีว่าในนี้มีรูปเกี่ยวกับอะไรบ้างคือเหมือนเขียนเป็นแบบไดอารี่บนซีดีไปเลยอะไรเงี้ยแล้วแบบบางทีอ่ะก็แบบมีเขียนนะมีเขียนว่าอะไรนะเราเขียนติดเราเหมือนครั้งหนึ่งเราเคยเขียนติดไว้มั้งแล้วก็หายไปไหนแล้วว่าหายไปไหนแล้วอ๋อนี่ไงคือเราเขียนไว้อันเนี้ยก็คือเบอร์สี่สิบห้าพฤศจิกายนปีสองพันที่ยี่สิบพี่โดชูคิมก็คือรูปอะไรก็ไม่เข้าใจก็เลยเขียนเป็นแบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องเขียนละเอียดละเอียดหน่อยนะคะโอเคไปไปกัน ก็คือเหมือนตอนที่เราเริ่มเล่นกล้องฟิล์มใหม่ๆอ่ะทุกคนจะถามเราว่าไม่แพงเหรอเล่นกล้องฟิล์มอะไรเงี้ยเพราะว่าไหนจะค่าฟิล์มไหนจะค่าล้างแต่ละรอบก็ไม่ได้ถูกๆเลยด้วยซ้ำแต่ว่าเรารู้สึกว่าถ่ายกล้องฟิล์มและภาพฟิล์มมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันควรค่าแก่การเก็บไว้ในความทรงจำมากกว่ากล้องดิจิตอลหรือว่ากล้องโทรศัพท์ทั่วไปแล้วเราไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็นข้อเสียสำหรับคนที่เล่นกล้องฟิล์มหรือว่าคนที่เคยลองเล่นกล้องฟิล์มแล้วก็หยุดไปอาจจะเป็นข้อเสียสำหรับพวกเขาแต่ว่ามันเป็นข้อดีสำหรับเราตรงที่ว่าหนึ่งเลยคือเวลาที่เราถ่ายกล้องฟิล์มบางทีเราลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าตอนนั้นเราถ่ายอะไรฟิล์มม้วนนี้ส่วนใหญ่แล้วเราถ่ายที่ไหนถ่ายเกี่ยวกับอะไรถ่ายเมื่อไหร่เราลืมไปแล้วด้วยซ้ำแต่ว่าทุกครั้งที่เรามาเปิดดูฟิล์มหรือว่าดูรูปที่อยู่ในฟิล์มนั้นๆน่ะเราจะเหมือนเป็นการทบทวนความทรงจำตอนนั้นที่เกิดณตอนนั้นมากกว่ารูปภาพซะด้วยซ้ำเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ consume รูปภาพแต่ว่าเรา consume ความทรงจำเกี่ยวกับรูปภาพนั้นๆอธิบายเป็นคำพูดได้ยากมากเลยแล้วก็ข้อดีของการเล่นกล้องฟิล์มข้อที่สองสำหรับเราแต่ว่าอาจจะเป็นข้อเสียสำหรับคนอื่นนั่นก็คือมันแพงมันมีราคาที่สูงกว่ากล้องดิจิตอลหรือกล้องโทรศัพท์ มันเลยทำให้แต่ละครั้งที่เราจะกดชัตเตอร์ เราจะต้องคิดดีแล้วมากๆว่าเราอยากจะ capture moment นี้ไว้ มันเป็น moment ที่ดีมากๆสำหรับเรา นั่นแหละ ไม่รู้สิ ข้อเสีย ข้อดีที่เป็นข้อเสียสำหรับคนอื่น มันอาจจะเป็นข้อดีสำหรับเราก็ได้ แต่ว่าเรารู้สึกว่ารูปความรู้สึกที่ได้จากกล้องฟิล์มมันหาไม่ได้จากรูปที่ได้จากกล้องดิจิตอลหรือว่ารูปที่ถ่ายแล้วสามารถดูได้เลยจากกล้องโทรศัพท์ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นความทรงจำสำหรับเรามากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนที่อยู่ในรูปฟิล์มที่เราถ่ายเนี่ยอยู่ด้วยกันต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็หวังว่าจะมีคนที่อยู่ในกล้องฟิล์มของเราเพิ่มขึ้นอีกเยอะๆเลย